โฟกัสหรือยังไผน้อได้นั่งตำแหน่งนางเอก ที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามซื่อๆดอกว่า เพราะฮู้ดีว่าตัวเลือกเพิ่นมีหลาย ผู้หญิงจนๆ แถมเป็นคนผู้ฮ้าย คือน้องสิได้เป็นนางเอกอ้ายบ่ ละคบหลายคนกะดอ เคาะละบ่น้อหัวใจ คนมาแคสมีหลายราย เลือกผู้ใดเป็นแฟนแท้ มาส่งพลังบวกยามสายๆ ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิไปซื้อหลอดไฟให้แม่ค่ะ แม่ข้อยสิตำสาดแล้วบัดนี้ ไฟขาดนะคะเนาะ ก็เลยมาส่งพลังบวกมาทักทายเพื่อนๆ นะคะ ฮ้อนแฮงต้องขับรถตากแอร์พี่น้องเอ้ย ข้อยเบิ่งละ เอื้อยข้อยเล่นน้ำ ก็เลยมาส่งพลังบวก มาร้องเพลงให้ฟังก่อนนะคะเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ จำเนื้อได้ส่ำนี้ <laughs> ก็เลยมาจัดให้ก่อน จักชื่อเพลงหยังยังบ่รู้เลยค่ะ ฟังอยู่หลายรอบคือกัน ก็เลยมาจัดให้ก่อนนะคะ จักสิลงคลิปหยังเนาะพี่น้อง ร้องเพลงไว้ก่อนค่ะ ร้องเพลงคลายเครียดจ้า ลงคลิปยาวให้พี่น้อง ทักทายพี่น้อง เว้าหลายกะเมื่อยพี่น้อง <laughs> ได้หยังกินเช้าเนาะค่ะ ทางนี้ได้ก้อยกุ้งค่ะ ก้อยเหนียว ก้อยเองแซ่บเอง ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดกะสิมาทักทายยามบ่ายๆ หาคอนเทนต์ก่อนค่ะ รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องเด้อ สู้คือเก่าค่ะ